สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูนะครับสวัสดี FC ทุกท่านกับคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับช่องสีชมพูเราก็พยายามหาโพยนะครับที่แม่นๆที่น่าสนใจนะครับที่จะมา คัดนะครับในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราได้ตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับมาดูกัน สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเน้นไปที่ของดุ่ย ภรัญเนาะของอาจารย์ดุ่ย ภรัญ ครับแล้วก็ตัวชุดเลขแนวทางรัฐบาลนะครับซึ่งเข้าอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับผม ของ เท้าความนิดนึงนะครับอาจารย์ดุ่ย ภรัญเนี่ย ก่อนหน้าคือเข้าบ่อยมากๆนะครับแต่ว่าอาจจะมีหลุดช่วงหลังๆเนี่ยหลายงวดละนะครับคือน่าจะ3งวดแล้วนะครับ แต่ว่ายิ่งหลุดโอกาสที่จะกลับมาเข้าแบบมาปุ๊บเข้า3ตัวโป๊ะเลยเป็นไปได้นะเพราะว่าที่ผ่านมานะครับเป็นอยู่ยงคงกระพันมานานมากนะครับคือแบบหลุดแบบไม่กี่วันเดี๋ยวก็เข้าอีกเดี๋ยวก็เข้าอีกเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นไปได้นะที่จะกลับมาได้นะครับผม ของอาจารย์ดุ่ย ภรัญให้อะไรบ้างนะครับเน้นเลยตัวเดียวนะครับในชุด3ตัวนะ6 8 1นะตัวเดียวเราก็ต้องจัดเนาะเพราะว่าตัวเดียวนะหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะครับผมชุด2ตัวล่ะเลขท้าย2ตัวล่ะให้เป็น6 1 8 1นะครับแล้วก็60แล้วก็83นะครับอันนี้ก็คือภาพรวมนะครับของ อาจารย์ดุ่ย ภรัญนะครับอาจารย์ดุ่ย ภรัญ ดูชุดของแนวทางนะครับของรัฐบาลไทยนะครับเน้นตัวเดียว975นะครับ975 7557นี่ออกบ่อยนะ เป็นตัวที่ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับที่2ตัวล่างนะครับเน้น65ตัวเดียวนะ65ตัวเดียวนะ เดี๋ยวเราลองมาเทียบกับโพยอื่นๆดูนะครับว่าโพย ไหนที่เข้ากันบ้างถ้าเกิดเทียบไม้เอกล่ะอาจารย์ไม้เอกอาจารย์ไม้เอกจะชนไหม มันกึ่งๆเนาะมีแบบ176ไอ้ตัว61เนี่ยกึ่งๆเพราะว่า19เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ16ก็กลับหัวของ19เนาะ16แต่ว่า8นี่ไม่มีเนาะ860ก็ไม่มีนะเป็น90แต่ว่ามันกลับหัวได้นะไม่9 9กลับหัวก็ได้นะครับผม6เนี่ยมา60เนี่ย06เนี่ยมา2งวดแล้วจะมาอีกงวดนึงก็ไม่แปลกนะ <laughs> จะมาอีกงวดนึงก็ไม่แปลกแล้วนะตอนนี้นะครับเพราะว่า6006นี่เข้ามาแบบ2งวดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองถ้าเราเทียบกับโพยอื่นๆของเจ้าอื่นๆถือว่าไม่ค่อยชนนะไม่ค่อยชนนะครับไม่ค่อยชนกับเจ้าอื่นๆลองดูในชุด3ตัวตัวนี้นะ ตัวนี้อันนี้มันจะเป็น18 189 186แล้วที่มันก็จะเป็นแบบถ้าเกิดมองว่ามันกลับหัวอะอย่างเงี้ยตัวเนี้ย มันก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้นะ ก็ถือว่าใกล้เคียงไหมก็ใกล้เคียงนะแต่ว่ามันแบบ6กับ9กลับหัวกันประมาณเนี้ยชุดเนี้ยคือไอ้มีค่อนข้างจะชอบชุดนี้เพราะว่า มันให้เข้าค่อนข้างต่อเนื่องนะชุด3ตัวก็แบบมีแล้วสบายใจโดยเฉพาะ17เนี่ยมีว่า17เนี่ยโอกาสสูงนะเพราะว่าหลายๆเจ้าหลายๆโพยให้นี่ เดี๋ยวก่อน ขอนิดนึงแล้วกันว่า เทียบกับของอาจารย์มาเอกเพราะว่าเหมือนจะลืมเอาคลิปเอาโพยเนี้ยเทียบของอาจารย์มาเอกนะในคลิปก่อนนะครับ นี่ตัว179มีไหม179มีนะชนนะเฮ้ยเพราะแบบน่าสนใจมากนะ นี่เพราะว่าโพยเนี้ยเป็นโพยที่มันเน้นมากที่มันแบบจะจัดหนักๆแล้วก็797ไม่ชน0ไม่ชนตัวที่ชนมี ตัวเดียวนะ179ตัวเดียวเลยนะครับน่าสนใจนะพอชนอย่างเงี้ย เนี่ยมันไอตัวชนกันเนี่ยชอบเอามาออกนะชอบออกนะแบบนี่179ตัวเน้นตัวเดียวเนี่ย179น่าสนใจนะอันนี้น่าสนใจนะครับผม ถ้าจะเน้นสักตัวหนึ่งนะตอนน่าจะต้องมีเรื่องนี้ด้วยนะ จัดไปเลยละกันจัดไปเถอะนะครับผมตัวชนเนี่ยจะจัดไปเลยนะครับ179 2ตัว1790เนี่ยน่าสนใจมากอ่ะจัดไปเลยนะครับเรียงๆไปเลยสวยทุกตัวไม่ว่าสวยทุกตัวนะครับผมตัวเนี้ย เลขมันแบบ ชนกันนะถือว่าชนกันนะระหว่าง2โพยเนี่ยเป็นว่าถือว่าชนนะ ทั้ง17 1 17 19 97อันเนี้ย โอเคนะนี่ถือว่าตัวเน้นนะครับผม แต่ว่าถ้าใครชอบจานดุจพระนะก็ต้องกันไว้หน่อยนะครับผมของตัวเนี้ย เป็นไปได้นะครับผมว่ามันจะแบบกลับหัวนะเป็น6นะเป็น9 6กลับหัวอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเป็นไปได้นะ โอเคครับยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม